Nothing like your smile in the morning.
Ladies and gentlemen, airport regulation requires.
เฮ้ยที่สนามบินคือมีซิมการ์ดขายนะ แต่ว่าโหหกสิบ S เฮ้ยมี Travel SIM ยี่สิบ S ก็มีนะ
จอห์น เอฟ เค นี่แล้วนะ
อืม
ดีแล้วนะ
อ๋อ
อะไรนี่
วันนี้เธอเรียก Uber ครั้งแรกเหรอคะ
อะไรกันครับเนี่ย ฉันเรียก Uber ได้ไหม
ยกเลิกแล้วยกเลิกอีกเนอะ
งงมาก
เรามารออยู่ที่เอ่อ passenger pick up ตรงนี้อะนี่คืออยู่ตรงข้ามทางออกที่เราออกมา feel เรียก Grab เลย อากาศตอนนี้คือแบบพอๆกับเชียงรายตอนเริ่มหนาวอะแต่ว่า สิบสอง องศานะ แต่แบบเฉยๆว่าอยู่เชียงรายมาแล้วหรือเปล่า
ไม่มีไลน์เพื่อนเลยอ่ะเออแต่ไม่ต้องบอกช่วงที่ต่อมา
Maybe tomorrow you can get to my Next time when you come,
อืม
or maybe next time when you come back to New York.
Come back to New York
Mhm.
next time.
If you have a chance.
Yeah.
Yeah.
I like the building there.
Yeah. Maybe next time when you come, I'm gonna take you around.
Wow, thank you.
Thank you.
We have got many interview to pass <laughs> to come here.
Oh, so you you have to pass one exam before you come here?
Yeah, just interview um, from the manager, from the U S sponsor, from the visa.
Oh my
If you pass, don't yeah,
Yeah.
don't come here.
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
ตอนนี้เราเอากระเป๋าไปไว้ที่โรงแรมแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจะเที่ยงของใกล้เที่ยงที่ของที่แล้ว ที่ไทยก็ไม่แน่ใจเวลาเหมือนกันก็เดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน
เอออยากกินพิซซ่าของบัวเนาะ
หมายถึงราคามันอาจจะประมาณ
มึงอย่าคิด มึงอย่าดูก็รู้ดูก็รู้เอาแม่เอาแม่
คือแบบนี้ด้วยเขาตกแบบนี้ก็อันละ
ใช่หรอ
นี่คือห้องที่เราจะมานอนกันใน New York นะคะ มีพรีเซนเตอร์หนึ่ง
ก็ไม่แย่นะ
คุมโทนหนึ่ง
เข้าเข้าเข้า
ก็คือเราเลือกเป็นห้องห้องแบบสำหรับสองคนก็คือแบบมีเตียงนี้แล้วก็
ขาวดำ
โอ้ยมีโคมไฟ มีที่วางดีนะ ก็มีมีกระจกเต็มตัวด้วย ก็คือ accessory คือแบบตู้เย็น ไมโครเวฟ ทีวี แล้วก็แบบ ชั้นใส่ของดีนะ อืม ใหญ่ใหญ่ ก็วิวข้างนอกก็คือ
อะไรชาร์จ
ตึกตึกหนึ่ง
อะไรที่ชาร์จได้ชาร์จไว้ก่อน
เออ โหยแล้วนี่ this is ห้องน้ำ เฮ้ย มันดูดีนะ ก็คือมีอ่างอาบน้ำด้วย
so cute ถือมาก
เออ
ไม่น่าฉันไม่ได้เลยตอนนี้
มี
so แย่มากฉันไม่อาบน้
มีผ้าขนหนูให้ มีทิชชู่ให้
ำฉันจะปิดแล้ว
มันคืออะไรเอ่ย อ๋อ คือที่เป่าผม เออเลิศนะ ก็คือมีทั้งผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดหน้า แล้วก็ผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่ในโรงแรมที่ New York แล้วนะคะ ก็คือเป็นโรงแรมที่เพื่อนเราอะจอง แล้วก็แบบจองไว้แล้วเราคือก็มาจองอีกห้องนึง เออ ซึ่งเป็นโรงแรมเดียวกัน เออ ก็แบบห้องก็แบบอย่างที่เห็น อันนี้ก็คือมันอาจจะรกนิดนึง เพราะเราเพิ่งเคลียร์ของออกมา แล้วก็แบบเดี๋ยวเราต้องเก็บเพื่อบินต่อพรุ่งนี้อีก แต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลังจะเตรียมตัวเพื่อออกไป ข้างนอก น่าจะไป
ดินเนอร์
มันคือสะพาน Brooklyn Bridge ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวว่าจะไปดินเนอร์ร้านที่เพื่อนจองไว้ น่าจะเป็นร้านสเต็กแบบมิชลินงี้ เออ ก็ตั้งแต่มาที่นี่ก็รู้สึกว่าเจอแต่คน nice นะ ตอนตอนนี้นะ แค่ตอนนี้ยังเจอแต่คน nice ตั้งแต่แบบ Uber เจ้าของร้านอาหารไทย เจ้าของโรงแรมคือแบบเขาคุยแบบคนที่นี่เออคุยดีมากที่แบบเจอมาอย่างเงี้ย แต่ก็แบบเขาก็แนะนำ อยู่
Friendly good
เออใช่ friendly แต่แบบว่าเขาก็แนะนำอยู่ว่าแบบย่านที่อยู่เนี่ยก็แอบอันตรายอยู่
ตอนนั้น
ถ้าเป็นตอนกลางคืนนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็แบบอย่ากลับมืดอย่าแบบไปเดินเปลี่ยวๆอย่างงี้ เออ ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะออกไป Brooklyn Bridge แล้ว แล้วก็แบบเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมา อากาศตอนนี้ก็หนาวหนาวเย็นเย็นๆ มันเริ่มเย็นแบบ feel ตอนแรกคือเหมือนเชียงรายตอนฝนตกอะเย็นเย็นฝนตกปรอยๆ แต่ว่าแบบเริ่มรู้สึกว่ามันค่อยๆเย็นลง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 เออแต่ว่า ก็โอเคอยู่ แสงตอนนี้คือดีมาก ดีมาก แสงเนี้ยควรค่าแก่การอัดคลิปเป็นอย่างมาก พอละพูดเยอะ
คือว่าไทยอะปกติเขา
ตอนนี้เรามาเดินเล่นอยู่ที่ย่าน Brooklyn นะคะ ก็แบบเดินเล่นอากาศดีตอนเย็นๆ คนก็แบบเดินปกติก็เดี๋ยวไปดูกัน
I still need to recover from another lover. Would you be here for me? Never met your parents, not even your mother. But let's see where this leads. What should we do tonight? What if this breaks you?
คือย่านเนี้ยมันเป็นแบบตึกมันดูคลาสสิกเนาะ
ใช่
แบบถ่ายตรงไหนก็สวยอะ
สวยจริงสวยมาก
แล้วก็แบบไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคือย่านไหนจริงๆ แบบเพื่อนแบบเรียกว่าอะไรอะ
บุกลินบุกลิน
Uber Uber พามาหย่อนใกล้ๆแบบร้านที่เราจองไว้ตอนเย็นไงแล้วก็ยังไม่ถึงเวลาเพื่อนก็บอกว่าก็มาเดินเล่นก่อนเงี้ย ก็เดินถ่ายรูปไป ก็แบบคนก็ไม่พลุกพล่านมากอะแบบอากาศมันเย็นแบบฝนปล่อยฝนไม่มีละรู้สึกว่าแบบชอบตึกมากถ่ายตรงไหนก็สวยจริง แล้วแบบคนที่นี่เขาไม่ใส่แมสกันแล้วเนาะ
ก็มีบ้างนิดหน่อย
อืม เออบางคนก็ใส่บางคนก็แบบไม่ใส่แล้วเงี้ย แต่เราเป็นพวก panic <laughs> ก็ยังใส่อยู่
All my life been chasing something, and you kept running, chase me down and catch me falling. I'm grateful, darling, 'cause when you come around, keep holding me down, keep holding me
Hi girls. Picture. If you want to cook a little bit more meat, you can put a little bit.
That's my all my life been chasing something.
แล้วมัน
ก็คือเขาแจกทุกคน
ถ่ายถ่าย
ข้างหลังเราคือเป็นสะพาน Brooklyn นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะหาทางเข้าไปได้ยังไง สวยมาก ร้านร้านแถวเนี้ยก็คือน่าเข้ามาก แล้วก็แบบมีเรือไว้เรือดัมโบ Dumbo Ferry Dumbo Ferry ด้วย เป็นยังไงบ้างคะ
ที่หนาวอ่ะ หนาวค่ะ สำหรับฮูดของคุณแม่พีทนะคะ ห้ามให้หนูยืน
<laughs> summer ปลอมนะคะดิพฤษภาคม
แต่เสื้อของซัมเมอร์ที่ไม่มีเสื้อหนาวเลย
<laughs> แต่แบบ
ก็ช่วยได้เยอะมาก
อืม feel เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคห้าภาคหกเนี่ย กำลังอึมครึมเออใช่
ที่มันจะ dark dark จะหนาวหนาวหน่อยทีนี้
สวยแบบว่ากำลังจะมืดเนี่ย
หน้าตาสวย เนี่ยแหละเรามาถึงเมืองหนาวของจริงนะคะ
อืม รับบทเป็นเชอร์ล็อกโฮม
รับบทเป็นผู้คุมวิญญาณ
อุ๊ย คนละเรื่องหรือเปล่า
I still need to recover from another lover. Would you be here for me?
แนวแบทแมนอะ อันนี้คือเราทดลองเวฟแบบ เวฟขนมปังที่ได้บนเครื่องคือตั้งค่ายังไงก็ไม่รู้ สองนาทีดี เจอกัน สิ่งที่เราได้จากไมโครเวฟอันนี้
อ้าวร้อน ฉันทำลายบล็อกเธอปะเนี่ย มันก็คือกินไปก่อน งง อันนี้น่าจะกินได้ โอ้โอเคโอเคร้อนร้อน
อืม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สองที่เราอยู่ที่ New York นะแต่
New York
นิวยอร์ก
ประมาณ สิบสี่ องศาค่ะ
แต่คือ outfit คือแบบว่า ดีกว่าเมื่อวานนะมึง เมื่อวานคือหนาวแบบ
หนาวมาก
หนาวชิบหายอ่ะ เดี๋ยวเราจะไป central park
ใช่ แล้วก็ไป Times Square
ใช่
เย้
แล้วเดี๋ยวเราก็กลับก่อน <laughs> อืม
บ๊ายบาย
ไปดูเลยคือ คือ วันนี้สำหรับเราคือแบบว่าเป็นวันที่อากาศดีนะ ดีเลยแหละ ตอนแรกคิดว่าแบบ จะหนาวกว่านี้ รู้สึกว่าเอออากาศมันเริ่มอุ่นขึ้นมานิดนึง แต่ก็ ยังแบบมีลมเย็นๆอยู่ดี แต่ว่าเมื่อวานฝนตกคือแบบอัดทีก็คือเปียกโปรยปรอยฝนมาก ตอนนี้เหมือนเดินผ่าน park อะไรสักอย่าง ทริปนี้ก็คือตามเพื่อนนะ <laughs> ไม่ค่อยสามารถอธิบายอะไรได้ แต่ว่าเราอาจจะเอามาใส่ข้างๆที่หลัง โอเค เดี๋ยวพาไปดูเมืองกันดีกว่า อุ้ย
เธอซับเวย์แหละ
ออยเราจะไปไหนกันวันนี้
ไป central park
เคยซื้อไหมคะ
Nothing like your smile in the morning.
So take the
Following the linings on your cheek.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Central Park นะคะ ก็คนเขาก็มาเดินเล่นกัน แล้วก็แบบมีหลาย ๆ จุดที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราพาไปถ่ายดู ตรงนี้ก็คือจะมีแบบบริการแบบม้ารถลากอะอารมณ์เหมือนลำปางนะแต่ว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่เดี๋ยว
Shining through the cracks like the first morning light.
เป็นไงคะ บรรยากาศเป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีมาก ดี
อืม
มาก
Fresh air ของจริง แล้วเขาก็แบบเขาไม่ใส่แมสกันแล้วเนาะ คนไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ๆเออคนไม่ได้เยอะมันก็แบบกระจายกระจายแล้วลมมันดีมากลมโอ้สดชื่น
เออ คือสวนมันกว้างอะแล้วแบบคนเขาก็แบบไปตามจุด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 หย่อมๆมีคนมาวิ่งเนี่ยขี่จักรยานก็แบบมาเดินมาเดินเล่นมากินข้าว ชิลมาก อากาศดีมากวันนี้
ชอบอ่ะ
เอาจริงป่ะถ่ายตรงไหนก็สวยอะ
เออมันแสงสวยไปหมดเลยเนาะเนี่ยดิขนาดกล้องสดเรายังดูดีเลยงงมาก
ถ่ายตรงไหนก็สวย เออ
เราชมเองวะ
ไม่สวยจริง
You by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child through the days and the nights. Living in your arms as years go by. It's easier to love, oh, oh. Easier to love, oh, oh. If the sky is falling down on me, you'll be the one that's by my side to lift away from me.
ดอกไม้สวยมาก
If I find myself in reckless
อันนี้
Bonds, I will be there to respect you, to show kindness.
อันนี้คือน้ำที่เราควักตังค์ซื้อขวดแรกที่ New York อะอันนี้ก็แบบเป็นน้ำเปล่าแหละสามเหรียญแล้วก็อันนี้เป็นเลมอนเนดเนาะสี่เหรียญแต่ขวดแบบใหญ่อยู่นะ ราคาก็ใหญ่ตาม
ลองยังไม่ลองหรอก
One hot dog and one churros, please. Yeah, we got sausage and churros. It's each three dollars.
อ่า three dollar sugar and cinnamon around
Yeah, there are a lot of sugar.
um inside just like uh, I don't know.
On the board that show the calories in each food. It's sausage. It's two hundred and forty kilocalories. Yeah, it's three dollar and it's three dollar as well. So we're gonna finish it and walk around. Okay.
There is a restroom here. Oh.
Nothing like your smile in the morning, following the linings on your cheeks. 'Cause maybe in your absence, life is boring.
Now we are going to Times Square. We walk from fifty-seventh Street. The Times Square is on the forty-ninth Street, so we can take a subway as well, but we walk. ก็คือไม่อยากแบบถ่ายสูงมากเดี๋ยวมันติดคนอื่น ก็คือมีป้ายโปรโมท Jurassic World ใหญ่มาก น่าเดินมาก
It's nothing like the way that you adore me. I can feel your love from miles away.
ที่นี่คือแบบคนเยอะพลุกพล่านมาก มีที่ตรวจโควิดฟรีด้วยนะ อารมณ์เหมือนแบบสยามบ้านเราอย่างเงี้ยแบบคนเยอะ มีแบบโปรโมทอะไรเต็มไปหมด มีแบบร้านแบรนด์อะไรอยู่ตรงนี้หมดเลย
จะข้ามไหม
ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถ เอ่อ subway ไปลงที่ใกล้ๆกับที่พักเรานะ จะว่าเป็นการนั่ง subway ครั้งแรกก็ได้เพราะว่าตอนขามาคือเพื่อนพามา พยายามจะคิดว่ามันคือ subway กรุงเทพ มองป้ายข้างบนไว้ ไปไม่ถูกก็มองป้ายข้างบนไว้ก่อน เราไป local หรือเปล่า
อ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
เราอ่ะไม่รู้ทางเว้ยแล้วว่าเรามาถูกไหมตรง bus อะไร station ที่มันมีรถรถไฟมาแล้วใช่ปะแล้วทีเนี้ยเราหน้าเออเขาอ่ะก็คือคนเออคนอเมริกันที่เนี่ยเขาก็เลยมาบอกทางว่าคุณคุณจะไปไหนคุณจะไป
เออ
downtown ถ้า downtown ก็คือขึ้นคันนี้แต่เราบอกว่าไม่แล้วเขาก็มาดู map ให้เลยแล้วว่าเราจะไปอันนี้อันนี้แล้วเขาก็เออแล้วเขาบอกว่าต้อง
Upstairs
upstairs แล้วก็เออไปตามทางสีเหลืองอะไรเงี้ยโอ้ยขอบคุณมาก
เออ คือเรายังจับทาง subway ไม่ได้เพราะว่าเพิ่งขึ้นครั้งที่สองแล้วครั้งแรกก็คือเพื่อนพามาตอนขามาก็คือแบบ อ่ะไม่ได้ดูสถานีเพื่อนเพื่อนพามาแล้วก็คือพามา แล้วแบบไม่เห็นป้ายสถานีเออครั้งเนี้ยแบบว่าขึ้นกลับเองแล้วคือแบบ เออหน้าเราคงออกจริงแหละว่าไปยังไงวะกูไม่รู้ไปยังไงจนคนในแบบคือคนอเมริกันตอนนั้นคือแบบมองแต่ว่าคงเห็นแหละว่าแบบอีนี่ไปไม่เป็นแน่ๆก็บอกว่าจะไปไหนอย่างเงี้ยเขาก็ดูให้แล้วเออ
เออใช่ ใช่
แบบ เดี๋ยวเราตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่โรงแรมเราจะนั่ง subway สายสีม่วงเนาะแล้วก็เราคงจะเดินต่อนิดหน่อย ไปเส้น
ไม่รู้ว่ามันเดินต่อได้ไหมเพราะว่ามันเห็นทางเชื่อมเป็นเชื่อมรถไฟต่อ
เออเราไปเปิด
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
Google Map หาทางเอาก่อนแล้วเดี๋ยวกลับโรงแรมแล้วก็จะเตรียมขึ้นเครื่องบินไปเนวาดาละ
โอเค ชิบหายแล้วไง
ชิบหายแล้วจ้าไปผิดทางจ้า เราต้องไปทางโน้นเราต้องไปทางโน้น
ฉันจะบอกว่าทางนู้นหรือเปล่า
หัวจะปวดไปผิดทางแล้ว
คือเราไม่รู้ว่า อ๋อเราไม่รู้ว่า direction มันซ้ายหรือขวา
เออ อ๋อเปลี่ยน train ไม่ทันแล้วเด้เด้โอ้โอ้
รีบไปอ่ะ
Finally เราออกมาจาก subway ได้แล้วนะ
สุดยอดเก่งมาก
คือเราขึ้นผิดสายเว้ย มันแบบไปคนละทางอ่ะ เออตอนนี้ก็เดี๋ยวขอหาทางกลับโรงแรมก่อน คนเฝ้ากระเป๋ากำหมัดแล้วมั้งว่าบ่ายสามไม่มีจริง ตอนนี้เราอยู่ที่ twenty-two Street นะ มันไม่ใช่เส้นเดิมที่เราเคยมา
ตรงไปใช่ไหม
แต่ว่าเราจะพาชมเมืองสักหน่อยละกันละแวกนี้ เปิดประสบการณ์อย่างมาก
เก่งมากเลยนะคะที่มาถึง แถวแถวใกล้ๆเอ่อที่พักได้
เราสุดยอดมาก
แต่ที่นี่เขาเป็นอย่างนี้เนาะแบบ
อืม
คือคนที่นี่อ่ะแบบบ้านเมืองหรือยังไงอ่ะเขาแบบอินดี้อ่ะ
ดูโดรน <laughs> ดูโดรน อากาศเหมือนจะเริ่มเย็นลงอีกแล้วว่ะ
เราจะได้แชร์โค้ดแล้วแหละเราว่า
เออ เจอร้านอาหารไทยเด
Love to blame.
้
I've been looking at you, looking at me, baby.
คือชอบหอพักของทางนี้มากเลยอะมันแบบเหมือนกันหมดเลย ไม่รู้ว่ามันคือหอพักนักศึกษาหรือว่าอะไร ตึกมันคลาสสิกเหมือนกันหมดเลย ก็คงจบเท่านี้นะคะสำหรับคลิปไปเที่ยวที่ New York ก็ต่อไปเราจะนั่งเครื่องบินต่อไปลงที่รีโน่แล้วก็เดี๋ยวนายจ้างจะมารับเข้าเมืองที่ทำงานนะ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
Quiero ver tu cuerpo, un beso sin tabús.